กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขสุสรุคกินวันนี้ข้าจะพาพี่พี่น้องมาหาลเลาะเบิงเข่าอยู่หน้าอีกพี่น้องมันาพเป็นยังไงเนาะหลังจากที่เอาเกี่ลเขา่าดอเสร็จไปไปทีเรียบร้อยเนาะข้าก็สิเลาะลงมาเบิงเข่างานว่าเป็นยังไงเนาะว่าพอเกลดัวมีเงี้ยเฮาหากมาแต่เกเกลเข่ารับย่างเข้านี่ก็ได้สภาพก็เป,เป็นแบบนี้แหละ มาหอดกัลงไปเบิ่งเขาตัวเองก่อนว่าเป็นจังได๋พอเกี่ยวแล้วบ่ตุ้ยยังมันจะกาดค่อยค่ลงแรงวนประมาณ5:00นกว่าๆปุ๊สีเหลืองแบพี่น้องอีเขาทางนี้กงามหน้าเจ้าตัวนี้ตัวนี้ก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องอันนี้น่าสิเป็นางานเจ้านี่เจ้ากยังใกล้สิพอเกี่ยวแล้วว่าหน้าเาสิเป็นจังได๋สิยังบ่ทันพอเกี่ยวบ่เนาะ ว่าม wow. uh, ันสีพ่อเกี่ยวแล้วบ่หรือยังโอ้ตอนขึ้นเจ้ากระน้ำบกน้ำแห้งยังกู้อยู่พี่น้องบ่แดดจะน้อยนึงตอนขึ้นเจ้าอุยยามนั่นปลาหลายหลายนี่เห็นป่ะพี่น้องเขากระจายนี่หากะพอเหมาโอ้คนกายพอเหมาอะไรสิพอเกี่ยวเลยพอห่างแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าเฮาว่าเป็นจังได๋พอเกี่ยวลงดึงยังตอนค่ำๆค่ขอยค่ำมานะอู้บรรยาก,กาศตะแลงนี่วิวโคตรคักเลยพี่น้องดึงเลืองไปจักหน่อยแดดแจ่มอู้อะเป็นตอนแรงๆองูบรรยาก,กาศโคตรด,ดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ิพกเกลียวเราได้พี่น้องไหยบรรยาก,กาศโคตรด,ดีเลยเลืองเติม,ตมแล้วแดดนะ ปู่งามนีเขาเจ้านี่ปั่นปิกเลยพี่สิพอเกี้ยวไรพี่น้องเอ้ปอ่เขาเฮากับท้องพุ่นก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งให้นี่ก่อนพี่น้องว่ามันจะเป็นยังได้พอเกี้ยวรึเปล่านี่เขาเจ้ากูผูกกับแนวตเขาเอียงเนี่ยวันนี้ลงมารีวิวเขาเลยพี่น้องเขากะมานตเกี่ยวเขาแล้วก็ลงมาซื้อมัวแต่ไปเกี่ยวเขารับจ้างเขาสิลงมาเบิ่งเขาตัวเองมัน มามาไปเกี่ยวเข่าคนอื่นมาอาน้ำเข่าตัวเองล้มเกือกียวอ้ยแล้วแหละบ่ได้แล้วนะรูปๆกันจะเป็นไหมนะก็เลยลงมาเบิ้งมาหล่อเบิ้งก่อนว่ามันสิเป็นจังไดไปเบิ้งน้ำกันพละโตเข้าเกี่ยวแล้วกันขอโดนแล้วเบิ้ดแหล้แล้วโดนเติบแล้วบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ้งมันกระทันหันน้ำฝนตกห้ามพี่น้องแบบฝนมันมาเลยเผาหรือบ่ได้เห็ดอย่างเลย พันบัวเผากับผลชิตโต๊ะห้มมาอลีนี่นี่น้องเอ้ยพาลงเบิงแล้วนะพาผีถนองลงมาเบงแล้อันนี้นาเฮาเนาะอ,อยู่นี่กะไในึใน่งอยู่นี่เขาง,งานนี่ฮาก็ย้ยงโบรานไรตัวนี้ตัวนี้ก็เอองามอยู่พี่น้องธรรมดางามผาสมกวนอยู่นะพี่พีพี่น้องบ่มันงามพี่เด้ออยู่พี่เด้อบ,บ่มงามพี่พี่น้องจงเป็นพอดินมาแล้ว เฮ้ยเหนียวเข้าหมดแล้วสุพี่น้องอุ้ยาพี่น้องว้าบรรยากาศคล้ายๆน้องแรกนี่คักเด้พี่น้องเลยคัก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 มีพี่น้องเข่างามเด้เขาหน้าเขก็งามพี่น้องเลยเข้าในเบิ่งตรันเล็ตทิศได้แล้วหายยังบม่ทันเที่ยวพี่น้องหายก่ พอเห็ดตกหลุมพี่น้องตกหลุมตกหลุมพี่น้องเอ้อจุดเอวจากข้างม่อกินตกหลุมใหญ่ซ้มแต่พิงหัวเข่าเพื่อไล่เบิ่งซงเมื่อกี้ตกพี่น้องเอไปไปเบิ่งหน้าห้าวตอนนั้นน้ำกันว่าจะเป็นยังไงสิพอเกี่ยวเราบอกหรือยังทั้งตัวนี้ก็หากระเพาะเมาพี่น้องเอ้ย นาาแล้วพี่น้องนี่นาหาตัวนี้นี่นี่ตัวนี้แหละนาหาเนาะโอ้ยังบมบันได้พี่น้องเลยบม้คอยหันนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ยังบ่หันครับวันใดพี่น้องอีกประมาณ จังมือปะอีกประมาณสามสี so ่มือนผลมั่งกะสีได้เกีียวแล้วน้องเบิ่งก็เกีียวล้วพี่เลี้งตัวนี้อูไหนพี่น้องเอ้ยพี่้อพี่น้องลงเบิ่งถมหัวห้าวคนบจักละูพี่น้องอูเห็นปะเนคอยคำแรงคนเงตาเหลื่อมๆมเพียงคอห้าพี่เออทางกบด็นต่ำเด้อสูงหน่อยเจ็ดสิได้พี่น้อง อะไ้มาเขามันก็ยังเพียงคอเขาเก่งขนาดเข่าดดวยกก็สูขนาดน้องโอ้อานี่กับเครื่องนึ่งพี่น้องเขาก็ใส่เขาดอพ่อขมองเขางันพ่อมานะาเบ็ดกะมันบ่อพ่ออลไรก็ใส่ปนเดียวนะแต่เขาก็ใส่เป็นบิ้งน้องนี่ตัวนี้เท้าเกลียวแล้วแล้วตัวนี้เป็นเข่าดอเนาะ ก็เก no nice> ี่ยแล้วลาเติบแล้วหลายแล้วยังยังนา6ไห้บ่รู้7ไห้แหละของงานนะตัวทางเกี่ยวแล้วเห็บพี่น้องตัวนี้สิเป็นเข้าอีหยังะเข้าอือเขาทาดอกค่ําบ่มีเข้าหยังตัวนี้ตเตเตนีสิแม่นงานเนาะทาชิโด11กงานพอสมควรพี่น้องเอ้ยนี่ bỏ cái tuổi mộng ngắm tượng này, tôi khốn thì nó, tôi háo hợi thì nó bưng, tôi đang ngắm tôi này, anh này bẹt, nó nạm thổi nó, nó đẹp ngắm thì nó này, nạm thổi hèn thôi, ô hay này cả ngắm này, Nghạm như hai tham đó, thì háo hợi นี่เห็นบ่หมางานพี่น้องจริงมันก็นงามอะไรได้ลนะวันหายง่ายเขากอนบอเป็นจีงได้สวยงามจีบบอโอ้ยนี้ถือว่าพวกคนงามผลแม็ดว่าผลมันกับพนดีอยู่นะแต่แต่มันน้ำหน้าห้าเนาะมันต่้มเหมือนมันมน้ำถั่วมพี่น้องพอหลังจากข้าวดำเลี้ยงเนาะด้ำเลี้ยงมือหน,นึ่งปุ๊บเลย มือสองมาเออโมเมนต์ดำแดงปุ๊บเลยขำมาเนาะฝนตกขำถั่วมนีให้นี่นีให้นี่ถ่วมเลยสามมื่นเพื่อนเพี่น้องจังจักปลาโลขึ้นมาปุ๊บแต่คิดว่าชีดดไ,ได้ดำใหม่ใท่ป่ะน้ำถ่วมเด้วงถ่วมแฮ้งอย่างดแบบีถ่วมจนโบเหนน็นอีกยังเลยนะแบบน้ำบุกเลยกะล่มไปเลยเขานะคิดว่ามันสิบหุ่นปาะนี่นี่ก็ยังพื้นก็ยังงามเตอร์เลยพี่น้อง ปูผู้เลนาไฮนี่ปูปกไก่จะหอดกใหม่ผูแล่นาไฮนี่มันจัดสุดวันนี้มันเป็นไฮใหญ่เนาะอีกไก่นี่เบิดเท่าไหรวะเบิดได้ได้เท่าไหรเนาะได้ประมาณเออโมเมนต์ได้หาลอยมัดผู้เล่ปีกไก่นี่ถึงขั้นได้ซ้ำปีกไก่นี่ก็ถือว่าดีพี่น้องถือว่าบูรุษขั้นได้ซ้ำปีกไก่อย่างตอนหมดซ้ำปีกไก่นี่ฮะนะนาไฮไฮเดียวนี่ นี่ยหามัดให้เดียวสิกายในปีนี้มันสิฮอดบ่ีนี้มงามคันซาุมนี้ก็งามอยู่นี่นโอ้านี่ยังบ่พอเกี่ยวอันนี้ยังเหลืองอยู่เบิ่งีมันก่อนพี่น้องเอาเียซ้ําพี่น้องยังเขียวอยู่นียังดนอยู่นี่ีมันก่อน เจ็บพี่น้องผมไ่เคยเก็ตอนี้เก็ตปลาคาข้อเนี่ยออกมาได้ได้พี่น้องกันเบ็ดเขาเนี่ยกันเบ็ดเบ็ดเทาผมเคยเก็ตอย่างนี้เพราะใบนี่ตอันตรายพี่น้องเบ็ดมันสิค้าวข้อเออเย็นน้ำพี่น้องเกิดใบไส้เลยไปเกี่ยวเขาก็จะเอาเกือบขาดขาดก็หายหน้าเลยนะเดี๋ยวเอาปาเลยเนาะขาดเลยเอามาเอามาบ่ได้เอามาเก็ตย้ําปะปาญี่ปุ่นเลยเหลืองพี่น้อง เดตตอกให้นี่ตัวนี้ข้าวเจ้าตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมข้าวเจ้าพี่น้อเนาะวงไอ้หนุอยมองงามมารพี่เนาะบุกข่อยงามนะไอ้นี่เบดไอ้นี่มันงามใบถั่วเน่ยแต่มันมองงามด้วยเป็นตัวนี้บุข้าวเจ้าเนาะเอากับบุกข่ยใส่ มีแต่เอาเข่าดอใส่ไปสั้นไอ้นี่ก็เห็นบ้างงามอยู่นะเหนบ้างสิอันนี้นะ้าพระเท้าน,น,น้าเอาเบิดแล้วน้าเอา,า,ากันแล้วเบิดอ่ะยังร้ายนะคระับยองไปเกือบด้วยนะดินะ,นะเห็นบ้าง ผู้เล่ไฮนี่ก็บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องผู้เล่นกกใหม่ผู้นั่นกกใหม่กกนั่นแหละไฮนี่ไฮนี่ตะกาว่าเบิดประมาณ400่ร้อยผู้เล่ไฮเดียวนี่งามบ่พี่น้องเขียวงามเลยบรรยากาศตะแลงโอ้ถือว่าดีสุดยอดซําบรรยากาศบ้านเฮานี่แหละตะแลงนอ้ยเปิดกุใบไส้พี่น้องเอ้ย ม да ีต่นามเลยบุนไปเลยนะเอ้ยอเบ็ดเดียวด้านนี่แย่มานะเจ็บพี่น้องเลยเป้านางามใช่ปะอันนี้ก็ระเบนน้อยนะพี่น้องเลยปุ้ดเลยก็โพกนั่นปู้ดเลยหนึ่เดียวนี่โดยเฉพาะให้นี่ปุ้บกโพกนั่นปูให้นี่ตะเกาเนืาเบดเจ็ดร้อยไอ้นี่มีน้ำพูดเท้าเนาะไอ้นี่ ปีนี่เราสีกู้อปีดิ้งกู้เพราะว่างามกู้แต่ละปีปีนี้โอ้หัวงามสุดยอดเลยปีนี้บอก่งามพี่ขันไห่นี่กะโอ้โหเห็นบ่พี่น้องพอะไรพวบมลเข่าเหลืองๆให้นี่พูดแล้วเบาง่ายก็ไม่ก็นุ่มปูใหญ่พี่น้องให้หน้าหน้าแถวแถวหนูถือว่าใหญ่หน้าพ่อของแม่นะ มูนิเม้นมูนิเม้นแบบพ่อเท่าพ่อมีเฮาได้เออพ่อเท่าพ่อของแม่ฮะนะอันนี้สุดยอดสุดยอดถือว่าสุดยอดเลยปีแต่ลุปแตน้าเฮ้านี่น่าอั่มถล่มเนาะน่าเพิ่นเลยตอนดำนี่น้่าม่ได้ท่วมพอดีดำแล้วก็ถือเสื้อวันแดดเลยเด้ แดดแ้วมันติดไว้เขาพอดีแบตมันซ้นแล้วนะมันมีน้ำอยู่แต่มันแดดนะมันซืนนวมันติดเลยแล้วกะฝนตกมาใส่มันก็จะปวดเสียกกเสียกอแต่คืนหน้าห้าวล้วรกะอันนี้ผัดดำแล้วแล้วกะฝนตกมาถ่วมเลยนะรูปพี่น้องเขนจะเป็นไปนะหมว้เันจะเป็นแบบมันยังดอกนะน้ำถ่วมันเปื่อยน้ำลายลายกระเกินแล้วก็บบอดี้ น้ำผู้รีพงงานถึงที่ได้เห็นหน้ากันผลิตกันมันเป็นง่ายนะเห็นหน้าแต่ละอย่างเป็นสิแล้วป่ะพี่น้องมันจางเขากัะโลโลทงเขาเสร็ดทิบร้อยแล้วลงไปเบิ่งกับเขาเขาก็ยัง่พักเกี่ยวพี่น้องเลยอีกประมาณสี่ห้ามือก็เลยสี่ลงไปเกี่ยวป่ะพี่น้องเขากับบุบีอยังไร้วบาดสี่เจบคลิปลงเบี่ยงซ้ำนี้แหละ ไปติดตามรับส้มคลิปต่อๆไปน้ำกันพอแล้วป่ะน้องขอเกล้าคำว่าสบายดีพี่น้องกอก,ดองกดติดตามเป็นกำลังใจฮาวด์เดอใ์เหตคิปต่อๆไป